ลูกค้าก็ช่างสรรหาเอาวัตถุดิบมาให้เราทำนะครับ วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆเราไปดูกันเลยครับ วันนี้เป็นเมนูต้มยำปลาทับทิมครับ ลูกค้าเอาปลาทับทิมมาให้เราทำต้มยำถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีที่ครัวเตยหอมเลยนะครับ ลูกค้าเอาวัตถุดิบมาให้เราทำบ่อยมากๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวัตถุดิบของลูกค้ากันก่อนเลย เป็นปลาทับทิมตัวไม่ใหญ่มากครับ น้ำหนักน่าจะประมาณ1กิโลลูกค้าทำมาให้เราเรียบร้อยนะครับ ตัดมาให้เราเรียบร้อย หลังจากที่เห็นวัตถุดิบของเราเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปทำเครื่องต้มยำแล้วก็ล้างปลาให้สะอาด ในส่วนของรสชาตินะครับ ลูกค้าขอมา2อย่างเอาแบบรสชาติจัดได้เลย แล้วก็เผ็ดได้เลยสำหรับเครื่องต้มยำเพื่อนๆเตรียมตามนี้ได้เลยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงมะเขือเทศสัก2ลูกทุบแค่พอหยาบๆก็พอสำหรับก้อนต้มยำเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะครับปลา1กิโลเราจะใช้1ก้อน แล้วก็อย่าลืมหั่นผักชีใบยาวไว้ด้วยสัก2ต้นเอาไว้โรยหน้านะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากเปิดร้านอาหารตามสั่งกดติดตามครัวเตยหอมไว้ได้เลย เรายินดีแบ่งปันทุกเมนูครับยินดีแบ่งปันทุกท่านดูให้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้เอาเพราะแต่ละพื้นที่ก็ทานไม่เหมือนกันรสชาติแต่ละพื้นที่แล้วแต่เลยนะครับ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดไฟตั้งกระทะได้เลยใส่น้ำลงไปสัก2กระบวยก่อนนะครับไม่ต้องใส่เยอะหลังจากนั้นก็รอให้น้ำของเราเดือดสักประมาณ5นาทีนะครับแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปได้เลยสำหรับปลาทับทิมน้ำหนักไม่เกิน1กิโลนะครับเราจะใช้เวลาในการต้มไม่เกิน10นาทีสุกแน่นอนหลังจากที่น้ำต้มปลาของเราเดือดดีแล้วใส่เครื่องต้มยำลงไปได้เลยนะครับแล้วก็รอต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับให้เครื่องต้มยำของเราหอมก่อนก่อนที่จะใส่เนื้อปลาลงไป หลังจากที่เราต้มมาได้สัก5นาทีเครื่องต้มยำของเราหอมดีแล้วขั้นตอนต่อไปใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยนะครับ เราจะใส่เนื้อปลาของเราให้กระจายไปทั่วๆกระทะนะครับอย่าให้ทับกันเพื่อเนื้อปลาของเราจะได้สุกพร้อมๆกันสำหรับเทคนิคสำคัญที่สุดในการต้มปลานะครับพยายามคนให้น้อยที่สุดหรือถ้าไม่คนได้จะเป็นดีครับ หลังจากที่เราใส่เนื้อปลาลงไปจนหมดแล้วนะครับเพื่อนๆปิดฝาได้เลยรอสักประมาณ5นาทีก่อนที่เราจะมาเริ่มปรุงกันในส่วนของเครื่องปรุงที่ครัวเตยหอมจะใช้แค่2อย่างนะครับน้ำปลาดีและน้ำมะขามเปียกเท่านั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบผงนัวก็ใส่ได้ตามสบายเลยนะครับใส่น้ำปลาลงไปก่อนได้เลยสัก3ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามมาด้วยน้ำมะขามเปียกสัก 4-5 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาชิมเอาทีหลังเพื่อนๆอย่าเพิ่งปรุงให้เปรี้ยวมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาบีบมะนาวเพิ่มอีกก่อนที่เราจะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าหลังจากที่เราปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะรอต่อไปอีกประมาณสัก5นาทีแค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับชิมรสชาติให้เรียบร้อยแล้วก็จัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย
ให้ย่อยโทรในเฟซไปเลยเออก็นั่นแหละโทรในเฟซไปเลยมันเป็นเพื่อนกัน
ก่อนจะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้า ผมจะโรยหน้าด้วยผักชีใบยาวสัก 2 ต้นนะครับ แล้วก็บีบมะนาวสัก 2 ซีก ตามมาด้วยพริกป่นสัก 1 ช้อนโต๊ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครับ และก็ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม ผิดพลาดประการใดครัวเตยหอมขอน้อมรับไว้ด้วยความเต็มใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะด้านใดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ ครัวเตยหอมยินดีแบ่งปัน